พี่น้องเกษตรกรชาวนาที่รักทุกคน ข้าวถือเป็นอัตลักษณ์ทางด้านวัฒนธรรม ที่สามารถสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างชุมชนชาวนาไทยมายาวนาน และได้มีการถ่ายทอดมรดกทางภูมิปัญญาในการปลูกข้าวจากรุ่นสู่รุ่น โดยยังคงวิถีชีวิตและอัตลักษณ์ข้าวไทย ตั้งแต่ขั้นตอนการปลูกไปจนถึงการแปรรูปจบจนปัจจุบัน ได้มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาช่วยในการพัฒนาศักยภาพ การผลิตข้าวไทยจนมีชื่อเสียงในระดับโลก ด้วยความสำคัญที่ผูกพันลึกซึ้งระหว่างข้าวและชาวนา ที่มีมาอย่างยาวนาน คณะรัฐมนตรีจึงได้มีมติให้วันที่ 5 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันข้าวและชาวนาแห่งชาติ เพื่อให้ประชาชนคนไทยทุกคน ได้ตระหนักถึงคุณค่าของข้าว ที่ผูกพันกับวิถีชีวิตของคนไทยมาอย่างยาวนาน รวมทั้งความสำคัญของชาวนา ทั้ง 4.7 ล้านครัวเรือนทั่วประเทศ ในฐานะที่เป็นผู้สร้างความมั่นคงด้านอาหารให้แก่ประเทศชาติและเป็นผู้ทำรงรักษาไว้ซึ่งประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของไทย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมารัฐบาลเข้าใจถึงปัญหาของพี่น้องชาวนา ที่ต้องเผชิญทั้งเรื่องปัญหาผลผลิตราคาตกต่ำ ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น และสถานการณ์ที่เกิดจากภัยธรรมชาติรวมทั้งผลกระทบที่เกิดจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งรัฐบาลได้ขับเคลื่อนทุกวิถีทางในการแก้ไขปัญหาเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคม เพื่อสร้างความเข้มแข็งกระจายไปสู่ฐานรากรวมถึงการยกระดับคุณภาพชีวิตชาวนาให้ดีขึ้น ผ่านนโยบายการประกันรายได้เพื่อให้พี่น้องชาวนาทุกท่าน ได้มีหลักประกันรายได้ที่มั่นคงพร้อมทั้งมุ่งเน้นการพัฒนาสายพันธุ์และการรับรองพันธุ์ข้าวที่ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคและสามารถแข่งขันในตลาดได้ นอกจากนี้รัฐบาลได้สนับสนุนการรวมกลุ่มของชาวนา ในการทำนาแบบแปลงใหญ่ เพื่อเพิ่มพูนอำนาจในการต่อรองราคาผลผลิตและลดต้นทุนปัจจัยการผลิตพร้อมทั้งส่งเสริม ให้มีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาศักยภาพ ในการบริหารจัดการและเชื่อมโยงไปสู่ตลาดผู้บริโภคโดยตรง เพื่อให้พี่น้องชาวนามีรายได้และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นต่อไป ในโอกาสวันข้าวและชาวนาประจำปี 2565 ผมขอส่งความปรารถนาดีไปยังพี่น้องชาวนาทั่วประเทศและครอบครัว และขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือโปรดประทานพรให้ทุกท่าน ประสบแต่สิ่งอันเป็นมงคลมีความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพื่อร่วมรักษาอัตลักษณ์ข้าวไทยและสืบสานอาชีพทำนาให้คงอยู่คู่ประเทศไทยตลอดไปสวัสดีครับ